โอ้ไม่ไหวละอย่างนี้ไม่ไหวละขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ห้องน้ำจ๋าพี่มาแล้ว ปิดประตู ล็อกประตูเรียบร้อยมาเปิดฝาชักโครกแล้วก็ลงไปนั่ง สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม House Flipper ตอนที่ 87 ครับผมหรือว่าเกมบ้านตีนเป็ดนั่นเองเย่กลับมาตามคำเรียกร้องของทุกคนนะฮะทุกวันศุกร์เราจะเจอกันกับเกม House Flipper ส่วนเกมอื่นแล้วแต่อารมณ์จะไลฟ์เมื่อไหร่จะลงคลิปเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเราก็มีคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนั่นแหละไม่ได้ลงเฉพาะ House Flipper เกมเดียวเพราะฉะนั้นตามไปดูเกมอื่นกันด้วยนะทุกคนคลิปมงคลิปแมวอะไรแบบเนี้ยมีลงให้ดูอยู่เรื่อยๆเลยนะครับโอเควันนี้เราก็ลืมล้างตูดไม่ใช่ไม่เกี่ยววันนี้เราจะมาติดรูป fan art กันต่อนะครับนี่ไงมีรูป fan art ส่งมาให้เราส่งไปให้พี่เซนต้องนานแล้วทำไมพี่เซนไม่ลงให้สักทีอ๋อพอดีว่าพี่เซนลืมเช็คปุ่มชุมชนในเพจ Facebook นะฮะจริงๆถ้าส่งในข้อความจะโอเคกว่านะฮะต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้เข้าไปดูนะแล้วก็ดองไว้ซะนานเลยในที่สุดวันนี้พี่เซนก็เอารูปภาพมาแปะให้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือรูป fan art รูปที่1ที่เขาส่งมาให้น่ารักมุงมิงวาดด้วยดินสอส่วนรูปที่2นี่ส่งเข้าประกวดเขาส่งมาทั้งหมด2รูปให้เรามาเลือกเองอีกทีหนึ่งนะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาเลือกไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าจะเอารูปไหนขึ้นดีนะนี่เขาส่งมาให้2แบบสวยทั้ง2รูปเลยนะนี่รูปนี้เป็นรูปแบบภาพสีนะฮะลงไปก่อน1รูปรูปที่2เป็นภาพแบบขาวดำ2รูปนะเพื่อนๆลองช่วยกันโหวตซิว่าภาพแบบสีหรือภาพแบบขาวดำสวยกว่ากันจริงๆเราชอบทั้ง2ภาพเลยนะแต่ขอเก็บสักภาพหนึ่งแล้วกันนะช่วยกันโหวตครับช่วยกันโหวตคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ ช่วงนี้พี่เซนก็ไม่ค่อยได้ทำบ้านแบบว่าตามใจตัวเองเลยนะแบบซื้อบ้านมาแล้วก็ขายไปอะไรแบบเนี้ยมัวแต่ทำ quest ชาวบ้านเขาไปดู quest นู้น quest นี้อะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าคนดูจะเบื่อกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำบ้านตามสไตล์ของเรากันบ้างนะเราจะไม่ทำ quest แล้วก็มีแนวคิดในหัวอยู่เรียบร้อยแล้วแหละเราอยากได้บ้านน้องไข่ขี้เกียจมากเลยอ่ะช่วงนี้เห็นแล้วแบบมันน่ารักเหลือเกิน ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเลือกบ้านกันก่อนครับแล้วบ้านที่เราจะเอามาทำเป็นบ้านน้องไข่ขี้เกียจก็เป็นบ้านหลังนี้เลยนะบ้านติดริมทะเลด้วยเป็นบ้านราคาที่ถูกที่สุดที่เรามีให้ซื้ออยู่ตอนนี้นะครับในราคา 3,271,000 บาท บ้านราคา3 ล้าน 2 ชั้นได้ติดทะเลอ่ะเพื่อนๆลองช่วยกันคิดหน่อยสิครับว่าระหว่างบ้านริมทะเลกับบ้านติดเมืองเนี่ยพี่เซนจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อดีนะไม่มีตังค์ซื้อมันขาดอยู่อย่างเดียวแหละไม่งั้นก็น่าซื้อไปหมดแหละโอ้โหบ้านติดริมทะเลราคา3 ล้านถือว่าถูกมากมีพื้นที่วิ่งเล่นด้วยไปเดี๋ยวไปชมวิวกันดีกว่าเป็นบ้านหลังเดิมใช่ไหมล่ะเห็นไหมบ้านหลังที่เราเคยแต่งไปแล้วนั่นเองแต่ข้างในไม่เหมือนเดิมจากที่ดูรูปตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับข้างในถูกเปลี่ยนไปหมดเลยนี่ไงให้ดูก่อนเป็นวิวทะเลนะอันนี้น้องไข่อยู่ริมทะเลสงสัยจะกลายเป็นน้องไข่เค็ม เปิดเข้ามาในตัวบ้านกันก่อนครับเราก็จะพบกับความอลังการของบ้านมือสองนั่นเองนะฮะเป็นบ้านที่มีแต่ซากไม้ซากอะไรพังกันเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนะตู้เย็นนี่แบบปวกแทะเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่ปวกที่ไหนมันแทะตู้เย็นแล้วโอ้โหตู้เย็นแข็งจะตายอันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำก็มีอ่างนะฮะมีสวิตช์ไฟเปิดไฟดูซิก็สวยอยู่แต่ตรงนี้ไม่น่าลงไปนอนเลย เช็ดถูทำความสะอาดไม่ได้แล้วแสดงว่าต้องขายทิ้งแล้วเปลี่ยนอันใหม่เท่านั้นนะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเปิดเข้ามาห้องนอนก็สภาพดูเก่าเก็บเหมาะให้กับปวกได้มาพักผ่อนตากอากาศอยู่ที่นี่เป็นบ้านติดริมทะเลนะโอ้โหปวกสบายเลยตรงนี้เป็นตู้ไม้เดี๋ยวเอาตู้เก่าทิ้งแล้วก็ใส่ตู้ใหม่เข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละห้องนอนเขาไม่มีอะไรยุ่งยากมากตู้นี้ก็เก่าแต่ตรงนี้ใหม่อยู่นะไม้นี่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับถือว่าโอเคตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องแต่งตัวแล้วก็ทางออกไปตรงระเบียงแล้วระเบียงก็จะมีวิวทะเลสุดสวยงามอยู่ข้างนอกนั่นเองนะฮะออกมาดูข้างนอกชมวิวทะเลแบบจัดจ้านจัดเต็มไปเลยนะเราจะเห็นแจ็คสเปโร่สู้กับเดวี่โจนแบบ Full HD กันเลยทีเดียวเราไปดูในส่วนของพื้นที่ด้านล่างกันบ้างครับผมโอ้โหขยะก็ยังคงเกลื่อนเหมือนเดิมนะตรงนี้เก็บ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 เข้าไปเปิดมาในห้องนี้เป็นห้องที่เราเคยทำเป็นห้องซาวน่าแต่ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็จะกลายเป็นห้องเก็บเครื่องมือห้องสำหรับงานช่างอะไรแบบนี้ มันก็ดูสวยของมันเองอยู่แล้วนะก่อนหน้านี้เราทำบ้านหลังนี้เราทำเป็นห้องซาวน่าใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้เราก็ปล่อยให้มันเป็นห้องเครื่องมือไปนี่แหละแค่ทำความสะอาดให้มันสวยงามเฉยๆสวยๆเหมือนใหม่ กระโดดขยงขยง เก็บกวาดเช็ดถูให้หมด รูนี้เรียบร้อยไม่ได้รูดิเป็นห้องเรียกว่าห้องจะดูดีกว่านะไม่ได้เรียกเป็นรู เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่เหลือตรงนี้อีกเหลือตรงนี้ เรามาทาถูกันต่อ ไม่ได้ทาถูแล้วเราฉีดสายยางกันนะ ฉีดกันเข้าไป รอบตัวบ้านเลย บ้านนี้เครอะไปหมดนะฮะ เอาน้ำล้างออกไปครับคราบสกปรกทั้งหลายแหล่เราจะเปลี่ยนจากบ้านพักตากอากาศของปวกให้เป็นบ้านของคนนะฮะ ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปฉีดพระอาทิตย์ด้วยร้อนเกินไปอะไม่ดี น้ำกระจาย ฉีดให้น้ำท่วมบ้านกันไปเลยนะ ตรงนี้ก็ยังมีซอกคราบสกปรกนี่ตรงราวบันไดโอ้โห คราบตึมฮะ แล้วก็ตรงพื้นนี่ผนัง ตรงนี้เป็นห้องนอน มีตรงส่วนของด้านหลังนี่ขอบด้านบนเก็บให้ครบ ถือสาดใส่หน้าตัวเองก็เอาอะ ตรงกระจกนี่ล้างไม่ได้ฮะต้องเข้าไปเช็ดจากข้างในเราก็ต้องเปิดประตูเข้ามาในบ้านก่อนเสร็จปุ๊บ ก็ นั่งแม่งเลยละกันเบี้ยวขี้เกียจทำแล้วก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าทุยไม่ใช่แล้ว เรามาเริ่มจากการปูพื้นกันก่อนเลยครับผมนี่ เป็นพื้นพรมสีเหลืองอลามทองเพราะเราตั้งใจจะให้มันเป็นสีของ gudetama นะเพราะฉะนั้น มันก็ต้องเป็นสีเหลือง เชิบเรียบร้อยเข้าซอกเข้ามุมเดี๋ยวนะ มันดูรกๆยังไงก็ไม่รู้อะเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเอาเป็นพื้นไม้แล้วกันนี่เป็นพื้นไม้สีสว่างน่าจะโอเคกว่าเยอะ มาครับเริ่มทำการปูพื้นเป็นพื้นไม้ เก็บตรงซอกตรงมุมด้วยนะ แบ่งครึ่งห้องก่อนตอนนี้ ตรงนี้ก็ต้องโปะให้หมดครับเพื่อความสวยงามนี่ครึ่งห้องก็จะได้มาอย่างนี้ฮะอีกครึ่งห้องไม่รู้จะทำไงปูพื้นไม้ต่อแล้วกันจบไปปูให้หมดนั่นแหละเป็นพื้นไม้ไปให้หมดทั้งห้องไปเลย ทั้งโซนห้องครัวด้วยแล้วก็โซนห้องนั่งเล่นด้วยนะ เสร็จปุ๊บก็เช็ดถูทำความสะอาดตรงนี้ครับ เงียบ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 เข้าไป เรามาถูกระจกกันต่อครับผม เหมือนเดิมนะเรารู้กันว่าห้ามข่วนนะ โอ้โห พอกระจกเสร็จปุ๊บนี่วิวหลักล้านขึ้นมาทันทีเลยนะ วิวธรรมชาติสวยงามมากมองเห็นทะเลแบบว่าจัดจ้านจัดเต็มอันนี้มองเห็นเพื่อนบ้าน บ้านหลังนี้กระจกเยอะก็ต้องถูกันเยอะหน่อยนะ ถูจนกระจกเปื่อยกันเลยทีเดียว ถูต่อไป โอ้เหมือนจะเห็นวิวภูเขาด้านหลังบ้านตรงนู้นนะ สวยงามสวยงามเป็นหมู่บ้านที่สวยจริงๆนะหมู่บ้านนี้ มีวิวทะเลแล้วก็มีวิวภูเขาด้วยน่าจะเป็นหุบเขาโฮคาเงะหรือเปล่าไม่แน่ใจ จังหวะนี้วิถีนินจาก็มาพอถูกระจกกันเสร็จปุ๊บเราก็มาเช็ดขอบกระจกกันต่อครับผม เช็ดขอบก่อน เช็ดให้เรียบร้อยถูถูเช็ดเช็ด แล้วก็ขายเฟอร์นิเจอร์เดิมทิ้ง โคมไฟ เราจะวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ที่เดิมทั้งหมดแต่แค่เปลี่ยนให้มันดูทันสมัยดูใหม่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูเป็นโทนสีเหลืองๆส้มๆให้เข้ากับธีมของเจ้าไข่ขี้เกียจด้วยนะ สำหรับสีส้มสีเหลืองที่เราจะมาเลือกใช้กันครับเห็นแล้วต้องบอกว่าปวดหัวมากเลยนะมันมีหลายโทนสีมากเลย เราก็เอาเป็นโทนสีนี้ละกัน Sunny Orange ออกส้มๆเหลืองๆนะ แล้วก็มีสีขาวตัดกัน2สีเอามาลองดูก่อนถ้าตัดสีอื่นแล้ว work ก็เดี๋ยวค่อยตัดสีอื่นเพิ่มแล้วกันตอนนี้ใช้แค่2สีนี้ ละเลงไปเลยฮะ เชิบเชิบเชิบคิดไว้หมดแล้วแหละว่าจะวางสีเหลืองไว้ตรงไหนดีแล้วก็ตัดกับสีขาวตรงไหนดี ตัด layer ประมาณไหน ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะเอาสีเขียวออกไปก่อนนะใช้แค่สีเหลืองกับสีขาวพอ เข้าสู่ช่วง speed และตอนนี้ครับเราก็เสกให้ผนังกลายเป็นสีขาวกับสีเหลืองไปแล้วเรียบร้อยมันเหลือแต่ผนังตรงนี้แหละที่มันยังเป็นสีเขียวอยู่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรดีนะน่าจะเป็นกระเบื้องฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นสีหรือว่าก็เป็นไม้อีกฝั่งหนึ่งนะ มาเดี๋ยวลองดูกัน สีขาวหมด หมดพอดีเลยนะ มาเสริมเข้าไปหน่อย จึบจึบจึบ รู้แล้วว่าเราจะใช้ให้เป็นไม้เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นไม้สีส้มๆนะ จะไม่ได้ใช้เป็นไม้สีเขียวเหมือนเดิมครับผม แปะเข้าไป เป็น8แผ่น เดี๋ยวนะ ทำไมไม้ข้างในมันสีดำๆอ๋อมันเป็นมุมของมันอีกฝั่งหนึ่งครับเราก็จะทำให้มันเป็นกระเบื้องไป ดูดกระเบื้องมา10แผ่นแล้วก็ค่อยๆไล่แปะไปทีละแผ่นครับผม เฉิบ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  ใช้กระเบื้องทั้งหมด8แผ่น จำได้เพราะว่าฝั่งเมื่อกี้เราก็แปะเหมือนกัน8แผ่น แผ่นสุดท้าย เปลี่ยนจากไม้โง่ๆให้กลายเป็นกระเบื้องสุดสวยงาม ขายไม้ทิ้งขายกระเบื้องทิ้ง ได้มุมมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม วางเฟอร์นิเจอร์กันต่อครับผมย้ายถังสีไปเก็บก่อน ของชิ้นแรกที่จะเอามาลงก็คือโซฟานั่นเองนะโซฟาตั้งใจว่าจะให้มันเป็นสีโทนประมาณเหลืองเหลือง เหลือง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  อันนี้โซฟาแบบเดียวกันแต่คนละโทนสีนี่ไงเหลืองประมาณนี้น่าจะพอได้โอ้โหหมอนเหลืองแบบนี้ใช่เลยผ่านอยู่ผ่านอยู่จัดไป วางเข้าไปมุมทางเข้าครับ เราตั้งใจว่าจะให้วางของทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเพียงแต่ว่าเปลี่ยนให้ของมันใหม่ขึ้นอย่างโซฟาวางตรงไหนเราก็จะวางตรงนั้นแหละโต๊ะก็เอาไว้ที่เดิม ทีวีไม่มีนี่หว่าแต่ตอนนี้เราได้โซฟาไปแล้วตัวหนึ่งเราก็ต้องเอา armchair มาด้วย มี armchair กับเก้าอี้โซฟาวางกันอยู่ตอนแรก armchair โอ้โหมันมีให้เลือกหลากหลายมากเลยเลือกไม่ถูกเลยจะใช้ตัวไหนดี ยิ่ง patch ล่าสุดมา HGTV เนี่ยโอ้โหของเข้าใหม่เยอะมากครับทั้งโซฟาของทีวีตู้เย็นอะไรก็แล้วแต่นะของเยอะมากเยอะจนแบบหาไม่เจอเลยนะ ขายของเดิมทิ้งทีวีแล้วก็โต๊ะ อันนี้ตู้อะไรเนี่ยมันเก่าแล้วแหละขายทิ้งไปด้วยเลยละกันน่าจะลาขึ้นปวกกินหมดแล้วและยังไม่จบกับมุมนี้ครับ มันต้องมีโต๊ะที่มันดูดีเข้ากับชุดโซฟาแล้วก็ armchair ตรงแถวนี้ โอ้โหอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ใหญ่ไปน่าจะเป็นโต๊ะกับข้าวมากกว่า เป็นโต๊ะกระจกด้วยสวยเลยนี่โต๊ะนี้ น่าจะพอได้อยู่ตามมาพร้อมชั้นวางทีวีครับผม เราก็จะวางมันไว้อย่างนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะ สีมันออกทะแม่งทะแม่งไปหน่อยนึงเปลี่ยนสีดีกว่าลองดูสีอื่นนี้โอเคไหม นี่สีนี้น่าจะโอเคขึ้น เมื่อกี้มันออกชมพูชมพูด้วยไงอันนี้ออกแบบว่าเหลืองๆส้มๆหน่อยดูเข้ากับ gudetama ดีแล้วก็เอาทีวีมา อันนี้ search ได้เลยครับแน่ทีวีสุดสวยของเรารูปภาพเป็นตัวการ์ตูนสุดน่ารักของ House Flipper เหมือนเดิม ตรงนี้ต้องมีชั้นวางของ ตู้เก็บของไปเลยดีกว่า ตู้เก็บของตู้นี้ไม่สวยแฮะตู้นี้มันดูสูงเกินไปแล้วก็ดูแบบไม่กว้างพอนะมันแคบเอาตู้นี้ดีกว่า ตู้นี้ค่อยดูเข้าท่าหน่อยเอาไว้วางรูปภาพวางหนังสือวางอะไรก็ว่ากันไป มุมนี้ก็เริ่มได้ขึ้นมาแล้ว เอาชั้นวางของมาสักหน่อยนึงครับไว้วางหนังสือ เพราะว่าเราลบชั้นเดิมออกไปแล้วก็ต้องมีชั้นใหม่ เรียกว่าเป็นโต๊ะดีกว่านะ ประมาณนี้ฮะไว้วางหนังสือวางแก้วกาแฟวางดิวโดอะไรอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่มี ส่วนโคมไฟนี่รู้สึกว่ามันสวยอยู่แล้วนะ เป็น chandelier อย่างเงี้ยโอเคแล้ว ดูเข้าท่าดีนะสว่างเจิดจ้าดีนะ มุมห้องนั่งเล่นเสร็จแล้วต่อมาเราจะเริ่มมารื้อตรงมุมห้องครัวกันบ้างแล้วฮะมุมโต๊ะกินข้าว ข้างๆทางเข้าเลยเราก็ต้องใส่ตู้เก็บของกับเก้าอี้นั่งใส่รองเท้าเหมือนที่เขาใส่มาให้ตอนแรกแค่เราเปลี่ยนให้มันดูใหม่ขึ้นแค่นั้นเองนี่จัดไปสีเหลืองเหลืองเท่านั้นต้องเหลืองเท่านั้นครับ มา ตู้สวยน่ารักมากครับ มีมุมมีเหลี่ยม เราจะเอาไว้ตรงนี้ สวยไหมเอ้ยไม่เอาดิมุมเดิมเขาอยู่ข้างในอย่างนี้เราก็ต้องยัดมันไว้ข้างในเหมือนเดิมฮะ ส่วนมุมข้างนอกก็จะเป็นมุมของ อาร์มแชร์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเก้าอี้เนี่ยแหละเป็นเก้าอี้แบบนี้ สีเหลือง โอ้โหมีสีเหลืองให้พอดีกลับด้านสักหน่อยนึงเชิบ เรียบร้อยสวยงาม แล้วก็มาตรงส่วนของมุมโต๊ะกินข้าว ขายทิ้งให้หมดเลยเก้าอี้เยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหน บ้านนี่ออกจะเล็กๆห้องนอนมีอยู่ห้องเดียวแต่ทำเก้าอี้ซะอย่างกับทัวร์จีนมาถล่มบ้านโอเคมาโต๊ะกินข้าว เล็งไว้ตั้งแต่มุมนู้นแล้วว่าโต๊ะกินข้าวต้องเป็นตัวนี้นะโต๊ะกินข้าวกระจก บวกกับลวดลายไม้อันสวยงาม ก่อนที่จะวางเก้าอี้เรามาขายมุมนี้ทิ้งก่อนละกันนะ จะได้รู้ว่าควรวางอะไรตรงไหนดีอันนี้ตู้เย็นแน่นอนอยู่มุมเดิม จัดเก้าอี้เป็นตัวนี้ไปละกันนะฮะ ลงไป เก้าอี้ น่าจะได้สักประมาณอันนี้อีก2แล้วก็ฝั่งนี้อีก2เป็นทั้งหมด6ตัว เผื่อแขกมาเที่ยวบ้านนะอย่าเอาหมูให้เขากินนะถ้าแขกมาเที่ยวบ้านเนี่ยไม่งั้นจะโดนจ้นติน การจะวางเฟอร์นิเจอร์ในห้องครัวเนี่ยบอกเลยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเนื่องจากว่าเขาจัดมุมอะไรมาให้แบบว่ามันเรียบร้อยอยู่แล้วไงมันเข้ามุมพอดีเป๊ะเลยแทบจะเหมือน built-in กันเลยทีเดียวนะ เราลองใส่ดูบ้าง ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ออกมาแล้วมันจะสวยงามเหมือนที่เขาทำหรือเปล่านะอาจจะมีแบบว่า แคบๆเกินไปหรือแบบว่ากว้างเกินไปอะไรประมาณนี้ เอาอีนี่มา2ตู้ครับ ซิงค์ล้างจาน ขยับมาหน่อย ขยับไอ้นี่เข้าไป ต้องค่อยๆเรียง มันจะได้ออกมาสวยงาม ดูมุ้งมิ้ง นั่นไง มีพื้นที่เหลือแล้วแหละ ไม่สวยแล้วอันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร พอได้อยู่ เราก็ขายด้านบน เอ้ย เดี๋ยว อันนี้มันปล่องระบายควันนี่หว่า ผ่านละ ถ้างั้น ซิงล้างจานจริงๆแล้วมันอยู่อีกฝั่งนึง โอ้โห ตรงนี้ต้องวางเป็นตู้เฉยๆไปก่อน นี่ไง ซิงล้างจานมันอยู่ฝั่งนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาซิงล้างจานมาวางที่นี่เหมือนเดิมนะ ฝั่งนู้นมันเป็นมุมกระทะทำกับข้าว ส่วนตู้เราก็ยังคงใช้ตู้เดิม เป็นตู้แบบนี้ เจิบๆวางเข้าไป 2 ตู้ ตรงกลางก็เว้นไว้ให้เป็นซิงล้างมือเหมือนเดิม ซิงล้างจานนั่นแหละ จัดไป แล้วก็ขยับเข้ามาประกบ สวยงาม มาตกแต่งฝั่งนี้กันต่อ ฝั่งนี้ก็เหลือวางชั้นคาบิเนตด้านบนนะ เราจะใช้เป็นชั้นแบบ มันก็ต้องชั้นแบบเดียวกันสิวะ เป็นลายไม้ wooden เอา wooden แบบไหนดีอะ wooden มีหลายชั้นมากเลย โอ้ย เยอะไปหมด อันนี้ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ชั้นไม้ cabinet เราใช้สไตล์แบบว่ามินิมอลมาก คือแบบแทบไม่มีเหลี่ยมมีมุมอะไรให้เห็นมากเลยนะ เป็นสไตล์แบบว่าเรียบๆ เป็นไม้เรียบๆไปเลย ปิดตู้เข้าไป ให้เรียบร้อย ตรงกลางเราก็ต้องเป็นปล่องระบายควันเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เจอตู้อบครับ นี่ตู้อบจริงๆมันต้องวางฝั่งนี้ดิ ไขนี่ทิ้ง แล้วก็เอาตู้อบยัดเข้าไป นั่นแหละ สุดยอด ประมาณนี้ ตรงกลางก็เป็นมุม เป็นเตา แล้วก็เป็นที่ระบายควันนะ ที่ระบายควัน ระบายควัน ระบายควัน มันอยู่โหมดไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ มานี่ เจอเตาครับ เอาเตามาก่อนละกัน โอ้โห วางได้พอดี สวยงามอ่ะ มีเตาแบบไฟฟ้า แดงแป๊ดเลย เสร็จปุ๊บ เราก็มีปล่องระบายควันด้วย ใช้เป็นปล่องแบบนี้ นี่ พับเปิดปิดได้ด้วย สุดเท่ มีไฟ เป็นไงแล้ว โอ้โห สวยงามอลังการ หรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของตู้เย็น ใกล้เสร็จแล้วห้องครัวในฝันของเราอีกนิดนึง เอาตู้เย็น ตู้เย็นมีหลายตู้มากเลย ใช้เป็นตู้ลายไม้แล้วกัน เพราะมันออกแนวสีส้มๆเหลืองๆมากที่สุดละ นี่ มันจะได้ดูเข้ากับชุดห้องครัวด้วย แล้วก็ตรงนี้มืดไปนิดนึง เดี๋ยวเราเพิ่มไฟกันสักหน่อยนึง แล้วไฟที่เราจะเลือกใช้แน่นอน นึกอะไรไม่ออกก็บอกดาวไลท์ครับผม ดาวไลท์อยู่ไหนเนี่ย ดาวไลท์จ๋า 1โคมรู้สึกจะไม่พอเอา2โคมไปเลย วางไว้ ติดกับ พัดลม ดูสิออกมาสวยขนาดไหน มันก็ยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แต่ก็ดูสว่างขึ้นนิดนึงก็โอเคพอได้อยู่นะ ประมาณนี้กำลังดี ทีนี้โทนบ้านก็ออกแนวขาวๆเหลืองๆละปนกับลายไม้สุดสวยงาม สไตล์ออก Japan นิดๆนะ Japan ก็จะชอบอะไรที่มันเป็นไม้ๆอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บรูปภาพมาครับผม gudetama ตัวเล็กมากเลย น่าจะเหมาะเอาไว้วางที่อื่นมากกว่าตัวนี้นี่ดีกว่าให้มันตัดกับสีเหลืองนะ background สีเหลือง gudetama น่ารักมากเลย เพิ่มตรงไหนอีกดีอะตรงนี้ละกันนี่ตรงไม้ เอาใหญ่ๆไปเลย แบบ jumbo size เลย นี่ big big มา แปะเข้าไปอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเอาใหญ่กว่านี้ดีกว่า นี่ jumbo size สุดๆน่ารัก มีติดลายน้ำมาด้วยนิดนึงนะ อาจจะดูความสวยลดลงไปนิดนึงนะแต่ก็พอได้อยู่ จากซาริโอ ให้ตายสิน่ารักสุดๆไปเลยนี่ฉันกลายเป็น gudetama lover ไปแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ยมุมนี้ก็ได้อยู่สวยๆเอามุมไหนอีกดีละทีนี้ มุมห้องครัวนี่ก็มีเมนูอาหารแบบสไตล์ gudetama นะ เป็นข้าวเป็นเบคอนเป็นอะไรก็ว่ากันไปเป็นไข่อะไรอย่างนี้นะน้องไข่ขี้เกียจ มุมนี้รู้สึกจะมืดเกินไปนะเพิ่มไฟอีกเป็นดาวไลท์อีกแล้วครับมุมไหนที่มันมืดๆแต่ว่ามันดูไม่ใหญ่มากเราก็จะใช้เป็นไฟดาวไลท์ นี่ใส่เข้าไป แบบนี้ โอเคก็ดูสว่างขึ้นนิดนึงสว่างขึ้นแบบไม่มากเท่าไหร่ แนวสไตล์แบบว่าดาวไลท์ดาวไลท์อะเนาะ ตรงหน้าต่างยังดูว่างเกินไปอยู่ครับผมเดี๋ยวเราจะใส่นี้เข้าไปนี่ผ้าม่านก็ต้องเป็นสีเหลือง ผ้าม่านสีเหลืองตัดกับผนังสีขาว ให้มันดูตัดกันนะมีสีเหลืองสีขาวปนๆกันไป เป็น gudetama ฝั่งนี้ไม่ต้องติดแล้วกันติดแค่นี้พอ มาลองดูกัน ผ้าม่านสีเหลืองจะออกมาเป็นยังไง สวยงาม จัดไปค่อยๆไล่ติดไปทีละบานครับผม ฝั่งนี้ด้วย ติดเข้าไป แล้วก็บานสุดท้ายที่เราจะติดกัน ตัดกับผนังสีขาวแล้วดูสวยๆนะเป็นไข่แดงเลย ออกไปชมข้างนอกสิโอ้โห ทะเลในเกมตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โหไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ แหมเอาเรื่องเอาเรื่องตอนกลางวันตอนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็ยังสวยนะ มองเห็นเทือกเขาอยู่ทางนู้น ธรรมชาติดูแบบว่า สงบมาก โอเคชมวิวแค่นี้พอ เรายังอยู่กันในช่วงทำบ้านอยู่นะเดี๋ยวบ้านไม่เสร็จมัวแต่ชมวิว ดูสิทำต้องนานเพิ่งจะได้แค่ห้องเดียวเองนะยังเหลืออีกตั้ง2ห้องห้องน้ำกับห้องนอนยังไม่เสร็จเลย เท่าที่ดูก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องเพิ่มเติมแล้วนะครับตอนนี้ ห้องของเราเสร็จไปแล้ว1ห้องนะเป็นห้องครัวกับห้องนั่งเล่นรวมกัน ห้องต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำแต่ทีนี้เราจะขายประตู ทิ้งแล้วก็ทำประตูใหม่ก่อนเพราะว่าประตูเก่ามันเยินมากมาย เราใช้เป็นประตูสีสว่างๆไปเลยดีกว่า สีให้แบบว่า สีขาวก็ไม่สวยนะเอาสีนี้ดีกว่าให้มันดูแบบว่ามีลูกเล่นตัดๆกันนิดนึงไง ออกแนวเหลืองๆส้มๆหน่อย ดูเป็นไข่ ห้องน้ำนี่ผีหลอกมากเลยนะเหมือนหลุดมาจากหนังผียังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ขายของที่มีอยู่ทิ้งอันนี้ สวยอยู่ยังใช้ได้อยู่เก็บไว้ นี่ก็ยังเก็บได้อยู่นะ เป็นซิงค์ล้างมือ ส่วนตัวกระจกนี่ ขายทิ้งเลยดีกว่า ขอบมันมีสนิมขึ้นแล้วนะครับมันเริ่มแบบว่าจะไม่ไหวแล้วโอเคทำห้องน้ำต่อ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมากพื้นสวยอยู่แล้วชอบพื้นนี้ใช้พื้นนี้ต่อไปแล้วกันเปลี่ยนแค่สีผนังกับติดตั้งอ่างอาบน้ำ เราจะใช้เป็นอ่างขนาดนี้ ได้ กำลังสวย อ่างไม่เล็กแล้วก็ไม่กว้างเกินไปนะ รูปทรงก็น่ารัก จืบ ติดเข้าไป ขั้นตอนในการต่อมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง ต่อท่อ แล้วก็ขัน โอเค ปิดเรียบร้อย ตามมาด้วยสีผนังสีขาวครับผมเราจะเนรมิตห้องนี้ให้มันกลายเป็นห้องสีขาวกันดีกว่า มา เริ่มละเลงละ ชึบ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  ทาสีไปเลยขี้เกียจปูกระเบื้อง มันต้องมาไล่แปะทีละแผ่นทีละแผ่นนะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อกันนะครับ เราใช้วิธีทาสีไปเลยดีกว่าไวกว่าเยอะ ตอนนี้เราก็ได้ห้องน้ำสีขาวเรียบๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราขาดอะไรเนี่ยกระจกตรงนี้มันต้องมีกระจก กระจกเดิมขายทิ้งมาแล้วต้องติดกระจกใหม่ให้เขาด้วย จัดไป ชืบเป็นแนวนอนเหมือนเดิมแล้วกัน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนี่รูปภาพ gudetama ต้องมาครับ พอติดรูปภาพไปแล้วมันดูขาวเนาะแต่ผนังมันดูเทาขึ้นมาทันทีเลยทั้งที่นี่คือสีผนังที่ขาวที่สุดแล้วนะ มันได้แค่นี้จริงๆนะมันได้ออกเทาๆขาวเทาขาวเทา รูปภาพขาวกว่าอีก โอเค ห้องน้ำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเรามาต่อกันใน ห้องนอน ห้องนอนจริงๆชอบสีโทนนี้มากเลยนะมันออกประมาณเทาๆเงี้ยมันดู modern modern ดีอะแต่เฟอร์นิเจอร์ที่ใช้มันไม่ modern เลยอะมันไม้แบบว่าลอกหมดแล้วอะ เราก็เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ทิ้งครับเฟอร์นิเจอร์อันเก่าขายทิ้ง ใส่เฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าไป ตอนนี้มาปูพื้นกันก่อนครับผม พื้น วางพื้นเข้าไป สักประมาณตรงนี้เดี๋ยวมันล้ำไปห้องครัวแล้วจะไม่สวย นี่แล้วก็พื้นตรงนี้ต่อครับ ค่อยๆเก็บทีละมุมนะ เรียบร้อย ตรงนี้ก็ขายเฟอร์นิเจอร์เดิมทิ้งครับผม เริ่มขายจากข้างนอกก่อน แล้วเราก็จะใส่เฟอร์นิเจอร์ที่มันเหมือนเดิมแต่ว่าให้มันดูใหม่ขึ้นมาแค่นั้นเอง มามันจะต้องอยู่ในหมวดนี้แน่นอน หมวดของ cupboard เป็นอันไหนอ่ะ มันคืออันไหนนะ มันต้องเป็นอันใดอันหนึ่งอันนี้อันนี้นี้เหมือนเลยใช่เลยอันนี้ นี่แหละนี่แหละชัดเลย เราจะใช้เป็นสี steel ครับผม What the fuck man ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ โอเคหลังจากที่พยายามอยู่นานครับในเมื่อมันใส่ไม่ได้ก็ขายมันทิ้งให้หมดนั่นแหละ แล้วก็ใส่เป็นแบบอื่นไปแทนจบๆไม่ต้อง built-in อะไรละ ได้มาเป็นแบบนี้ นี่สวยงามอยู่เหมือนกัน ไม้นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ครับผม สไตล์แบบว่าถลอกถลอกนิดนึงนะกำลังสวย เพื่อความ art ถ้าใช้ลายใหม่ๆเดี๋ยวมันจะไม่มี detail มันจะไม่สวย ลืมถูกระจกเลยแหม่เกือบพลาดนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยถูกระจกแล้ว ตรงนี้ก็ต้องถูด้วย ให้มันขาวๆหน่อย ผ้าม่านอาจไม่จำเป็นสำหรับทุกห้องแต่สำหรับห้องนี้แล้วจำเป็นครับ ต้องปิดไปเลยนะผ้าม่าน ตอนนี้ก็จะได้ออกแนวห้องสีเทาๆที่มี detail นะ แล้วก็ใส่รูปภาพ gudetama เข้าไป น้องไข่ขี้เกียจกับเบคอนครับผม แหมน่ารักน่ากินมากเลย และตอนนี้ห้องนอนของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหออกมาได้ชมพระอาทิตย์ยามเช้าพอดีเลยเนี่ย โอ้โหพระอาทิตย์ยามเช้า ช่างสวยงามอลังการเหลือเกิน แสงสะท้อนกับผืนน้ำ ออกมาเป็นบรรยากาศยามเช้าที่โคตรจะชิลเลยนะ นั่งจิบกาแฟนี่คือแบบฟินน่าดูเลย เอาละครับ และคลิปทำบ้านน้องไข่ขี้เกียจหรือว่าเจ้า gudetama ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ใครที่ชอบใจกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้